Now the battle begins. Jax has been waiting all day for us.
เดี๋ยวกูไม่ได้รูน เฮ้ยแปลกโอเค โดนเลสหายไปเลย ได้อยู่ เอ้ามันเดินกันนะตัวกูเนี่ย เฮ้ยโชคดีจัง พี่ติดคีย์บอร์ดยังอะเหี้ยจักเนี่ย เดี๋ยวพัด
เจ๊งครับเจ๊งครับเล่นบน ไอ้เฮียนี่เล่นสตรีเลยไม่รู้
พี่หาเลย
สัตว์คีบก็ไม่ดึง
เดี๋ยวทัน ตายแล้วเนี่ยพี่ แปลก อายุ
ไม่กดดันเลนมันไปได้เลยอะ
ใช่
ขนาดพี่ ไม่ให้ไมเดนได้เล่นเลยนะ
พอเป็นกลางก็พอได้อยู่
แบกด้วยแล้วกันไอ้เฮียเกมเฮียนี่เจ๊งไรสัตว์
เอามาหน่อยมันอยู่คนเดียวตลอดเลย
เฮียไอ้เฮียนี่เวลสี่กูยังเวลสามอยู่เลย
โอ้ ตายไปแล้วไม่ตายไม่ตาย ก็ โอ้เกือบตาย สวยพี่
เอาวะเล่นตัวแบกแล้ววะ โอ้บาย กูยืนเลยคนเดียวแล้วกูเฮียแทงโก้ก็ไม่มี ยาร้อยอยู่ไหนเกมที่นี่มึงซื้อยาร้อยมาร้อยขวดกูยังไม่ด่าเลย เย็ดแม่
Dire's courier is so dead.
มึงเห็นหน้าไหมไอ้เฮียไอ้เฮียแย้เขียวเนี่ยสัตว์แม่งพ่นคุยไม่รู้
เฮ้ย ตาย ไปโอ้โดนจับต่อ โอ้ยเฮีย โอ้ยพี่ แบก นี่วอร์ดว่ะ เฮ้ยตายไปแล้ว โหนิดเดียว
สู้ๆนะไอ้สัตว์เจ็ดแม่ รวยคนเดียวเลย
อารุณบท
มีเจนด้วยเฮีย
โอ้ ตายไปแล้ว ขอลองขอลองสวย
ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ตายไอ้สัตว์
ไม่ตายโอ้โห
สวย ตามสบายแล้วกู
โอ้
ไม่ตายไม่กดโซลิงไว้สัตว์ แม่ ไม่ตายแล้ว กดหนึ่งไปแล้วแม่งมีมา
ปล่อยแม่ไปเลยแล้วกันนะไอ้ขี้แย้เขียวในสัตว์เย็ดแม่ ใครอยู่ก็อยู่กูตาย เอ้า สวยจัดเลยกู
แบกสุดได้แค่เนี้ย โอ้โหเชี่ย อยู่นะ
ตา
โอ้ รอดเว้ย เฮ้ยจักรน็อตวับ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  โอ้ต้องไปด้วยสินะ
คือที่แบบ
ได้โอเค
ที่สุดของแจ้แล้วอะ
ใช่สุดจริงเกมเนี้ย
เร็วสิ
โอ้โหเฮ้ย report ที่ Weaver Smurf ดิเก่งงี้ไม่ใช่คนละปีศาจที่ไหนมาเล่นวะ โอเค
ไวเปอร์มาล่าง
เร็วกว่ากู
ไวเปอร์มาล่างมาล่างสี่ตัวแล้วมั้ง
จะสู้ล่างหรือเปล่า
ได้พอได้
ยี่สิบวิโคโนครับ รักษา
มาล่างหมดเลย
เหมือนจะสู้ได้นะ ปั่นไปแล้วอะ
สู้ได้ timing Weaver แบบ the แบกอะ ไอ้นี่ตายโอเคตายเลย
มันจะอูผมแล้วเราเซ็ต
ถ้า
เอานะ โดนพิษแม่งวิ่งไม่ออก โซลูฟินตายโซลูฟินตาย โอ้ยเห็นไหม
โหดปะ
เกิดอะไรขึ้น
โคโน โคโนหัวคุยเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หลับตาเล่นหลับตาเล่นเมื่อกี้
เว้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลยสัตว์โคโน
เป็นไงพี่หลับตาเล่นโทษที
ขอรีเจนได้สัตว์
ผมผมพยายามแล้วผมพยายามแล้ว ไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้ตั้งใจโยนจริงๆแต่แบบ กูโลภอะเอาง่ายๆกูโลภ
นี่มาลาเบอร์จักว่ะไอ้เฮ้ย
เนี่ย ผมว่าเล่นบนพี่คงในใจเขาก็คงอยากแบบ solo queue
ทุกอย่างเลย มันหลอกกูไอ้เหี้ยกูรู้ตัวกูรู้ตัวปลอมมันอะ
เฮ้ยมาไหนวะ
ข้ามดิ โอ้
เอ้าอะไรกูเนี่ย สวยพี่
ไม่มีโดดไม่มีโดดไม่มีโดด
เย็ดแม่โดนใบ ตีตีหน่อยพี่ตีมานะสวย
ตายอยู่
เต้
ฟาร์มป่าไปเลยนะ
ชื่อเต้เหรอ
ฟาร์มป่ามาเลย
อ้าวมึงจะอยู่กูเหรอ
เออกูอยู่เองอะมาดิเหี้ยชโดฟีนปัญญาอ่อนนะมา เออ เออตายไปตายเว้ย
ตายลาก่อน
ตายเหี้ยอะไรกูให้มึงพูดอีกทีกูกูตายก็ได้ คุ้มปะเอาไว้ด้วยคุ้มปะ
ไม่คุ้มเลย
คุ้มดิพี่ได้โชฟีนตัวหนึ่ง
ฝั่งมันนะไม่คุ้มเลยเอาไปเลยมึงจะแดกก็แดกไปสามเหลี่ยมไอสัตว์กูรู้มึงอยากฟาร์มไหม
กูโห มันไม่มาใช่ไหมจะได้ดันบนเลย
ชัดโดฟิล์มตัวเดียว
โอมิไปแล้วนะ
ฮะ
อะไรนะไมดัสเลยนะ
โอโอมิไปแล้ว
อ๋อ
อะไรกูจะมึงจะขึ้นไมดัสไหมเหรอมึงพูดอะ
โอมิไปแล้วไปแล้ว
ได้ยินอะไรโอมิอะไรไมดัสสักอย่างไม่รู้
ไม่มันจะบอกกูขึ้นไมดัสนะ ยืนไว้มึงอะยืนไว้แทงคีไป
มามามาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไหวไหว
ไม่ได้ออกเป็นการมาโอ้ไม่กดการอีกเหรอเนี่ย น่าจะน่าจะพาเพื่อนมาแล้วล่ะโอเค
เฮ้ย
โอเค
โอ้ตายดิอย่างงี้
You know, Dex would take care of that.
ปล่อยกู
โอ้โห
<laughs>
ลีเจน
นี่เจน
ลีจิน
นี่เจน
ลีจินเดี๋ยวโดนบ่นฟาร์มต้องไม่ฟาร์มต้องเกมไหมฮะ
เจสโมกปะ
อะไรนะ เจสโมกวะเจมันนอนอยู่
เจไม่อยู่ เอ้าที่ผายแล้วกู
เอา
มันรีเควออฟโซไปแล้ว
ผมอยากสู้ไงแต่ว่า
นั่นแหละก็เมื่อกี้พี่บอกว่าพี่จะไปดันก็คือพี่ก็เหมือนจะตายครึ่งตัวแล้วถ้าออกไปดัน
เมื่อกี้ผมต้องโดดขึ้นไหม
เฮ้ยเฮียกูเข้าไปทำไมวะ ไพพัฒน์กูมันโดนโซบายแล้วกูมันโดนโซบายแล้วเพื่อน
โอ้ไปไม่ได้สัตว์ ฟาดไอ้เหี้ยนี่ก่อนฟาดแม่งดิสัตว์ ตายไหม
ไอ้เฮียฮุกไม่โดน <laughs> ฮุกไม่โดนอะไรเลย เหงาจัด ไม่ได้ตาข้ามไม่ได้
Your bottom tower is under attack.
สวยสวยสวย
รีพยายามออฟโซไปแล้วเดินมาล่าง
ไวเบอร์
สิวิโคโด
มันผ่านได้นะเว้ยไง
เอาไปดิ พี่วับบนอ่ะตา
โหลเฮียเห็นเลยบนไหมสัตว์
รู้แล้วก็ฮัลโหลบนนี่ไง โอ้ย
The other way around.
เฮีย
ตาย
เจอตัวอะไรอะ
มองเทงชัวร์
โหสกาดิ
นั่นแค่เดียว
สตันสักทีนี่
เป็นไง
โอ้ยอู้ไม่ได้
โคตรเชี่ย
มึงติ๊บกูดิสัตว์เจ็ดแม่
น่าจะโคโนทิ้งนะ
สวยพี่ขอบคุณมันไม่แบดอ่ะกูเล่นวอยไม่เก่งไอ้เหี้ย
You realize your middle tower's under
ชัดเลยวะพี่ผมเล่นวอยไม่เก่ง
เฮ้ย
หนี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 
เอ้ยโดนจับตีนพี่ สวย
อ้าว
ป่าป่าป่า
อ้าว เฮ้ยโหเกือบแล้ว
ว้าว
โอเค
สู้ไม่ได้วะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยต้นไม้
สกาดิ ของมันเยอะกว่ากูไอ้เหี้ยมันฟาร์มมันฟาร์มเยอะกว่า
ไม่ได้ คือ ถ้าโดนน้ำมาเหนือกเราไม่ติดแบด
อ๋อ
แค่ปกติก็ไม่ติดแบดอยู่แล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs> กูว่าแบ่ง สวยต้า เออตายอยู่ บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟมังกี้ต้า
เฮ้ยแม่งไอสัตว์มันรู้
ต้องไฟอีกเหรอ
อืมบัตเตอร์ไฟ
มันรู้ไงไอ้เหี้ยตาแม่งไม่ออกไม่ออกทั้งซิลเอไม่ออกทั้งมังกี้เหี้ย
จะไปเอาโลไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอาตอนนี้นะ
คิดว่าไหวปะล่ะ หมายถึงแบบเราอะ
ไอ้ไหวมันไหวเว้ยอยู่อยู่ที่ว่าตัว damage มึงจะมาป่ะ
ของป่าสว่างชิบหาย
เอาได้ไหมผมใช้ก็ได้บวกมานาผมมีมานาเด่น หรือจะเอามงลู่อ่ะ มีใครเอามงลู่ป่ะ
นี่เป็นแมลงอยู่
พี่ก็เอาพี่ก็มีมีขายเยอะกว่าเดิม
พลาดป่ะ
ไปดิ
แล้วกลัวมงลู่ด้วย
มึงเห็นกูทำอะไรอยู่เคลียร์คลิปก่อนดิ
อือหือ อือหือหือฆ่ามันดิ
ฆ่าดิ
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้มันสโมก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 
เอาเดี๋ยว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 เว้ยโห
Your middle tower never.
ถ้าได้โปรดเดินกลับมางั้นเพื่อตาย
ตายตาย ชัดฟินมาชัดฟินมาบีคีบี โอ้ยเอ้ยกูไปไหนเนี่ย
หมดกูโทษ พี่บายแบ็กมานะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวย
มันมีรีเคียมนะมันมีเครียมไปแล้ว
อ้าวแล้วไม่ไม่ท่าสอง
คุมแล้วบายแบ็กเออโดนเฮียผูกมัดชะตากับเฮียต้าทำอะไรไม่ได้เลย
ก็พี่กับไอ้ต้าเกิดมาคู่กันเนี่ย
แรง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 
เอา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 โดนปวกกูหมดเลย
ตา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 
เอ้ยต้าต้ามันตีปวกกูอยู่มึงก็รีบกลับดิ
ตา เฮีย โอ้ยกูจะตาย
timing ครับ timing ไปยี่ห้าฮะ
ตีป้อมสีสัตว์เลือดเลยนิดเดียวไม่มีใครตีเลยเฮีย มองตายต้ามันมันไม่รู้มีวอร์ดหรือเปล่านะระวังนะเว้ย
ญาติอยู่เลย
อุ้ย สวย พี่พี
ไหน
พี่พี โอเค
หายไปเลย
เย็ดแม่โดนสับไอสัตว์ เฮ้ยดิเวเชอร์ว่ะ คุโนคุโน คุณโอแล้วกดรีวิเชอร์มานานหมดละ
อ่ะอยากเล่นไหนครับ
บนครับ
บอลครับเอาไปบนครับ
ครับบอบกลางแล้วครับ
เอ้า
บนครับ
ไอ้เฮียนี่
มันจะระเบิดด้วยเกียร์จักรมันจะระเบิด
เย็ดแม่ what the fuck
ไอ้จักไอ้สัตว์
สวยโดนมดกัด
เข้ากะหรี่เฟเชอร์กูรู้จะโคโนต่อ
กูจะกดแล้วกดไม่ทันไอ้เฮียโดนใบ
ตายห่าไป
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เฮียจักมันสับดูมันสับเย็ดแม่ เล่นกับพ่อนะไอ้เฮีย
มาเลย
ตายดูสัตว์
เออความแดงไม่หายความแดงอย่างเงี้ยกูเล่นยังไงอะ
นี่ไง เออไอ้เฮียเย็ดแร่
เออของป่าเอาของป่าดีๆมาให้กู
กูยืนยังไงถามหน่อยเกมเนี้ย
ไม่ทางนี้
ดิเหี้ย
<laughs>
นั่นหน่อยครับ
อะไรนะ แทงให้หน่อยไอสัตว์ก็ได้มา
เออได้อยู่ เออที่จริงเรา ไม่ต้องกลัวคนอื่นนอกจากจากนอน
เอาไปตีไปตีไปตีรอคนดูอยู่
ตีเลย all in all in เฮ้ยต้าเฮ้ยต้าต้าระวังตายไอ้ต้า กูเกิดแล้วไอ้เหี้ย
ผมไม่กลัวครับ
ใช่มึงไม่โดนตีกูเนี่ยโดนตี
โอ้ยได้เมกาคลิปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
กำลังเดินไปนะเว้ยอย่าเพิ่งตายกันขอร้อง
สวย ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เฮียกูตาย
ลาก่อนนะครับ เฮ้ยเหี้ยกูไม่ตาย
คุ้ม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 
<laughs> กูไม่ตาย
คุ้มคุ้ม
เหี้ยทอตายเลยสัส
มาดิสัตว์บอกแล้วเกมยี่ดีกว่ารีเฟรชมาคุ้มสัตว์
เอ้า ทำไมกูอยู่เนี่ย
กูไม่ต้องเล่นก็ได้ เล่นเป็นออฟเลนอีกตัวหนึ่งไงไอ้เหี้ย
ไม่รู้หรอกว่ากูเจออะไรมาเยอะ
จ้าพวกมันเก่ง เห็นไหมสัตว์ตาที่แล้วมึงเก่งนะ ตอนนี้ขอเหอะโอเค
ตาย เพื่อนกู ไม่มีดูดเลือด